เรียกได้ว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเลยล่ะค่ะสำหรับวันวานราลักษมีวรัตตมเพราะมีความเชื่อว่าในวันนี้พระแม่จะประทานพรทุกคำขอที่ปฏิเสธไม่ได้โดยในวันนี้คุณหนึ่งมือทองหนึ่งธิดาเรืองศรีที่ปรึกษาด้านกฎหมายและผู้เชี่ยวชาญด้านพยากรณ์ไพ่ยิปซีได้จัดพิธีบวงสรวงพระแม่ลักษมีจุดเทียนเสริมดวงโดยมีพราหมณ์และครูน้ำบ้านบูชาเป็นผู้นำพิธีโดยหลังจากพิธีบวงสรวงเสร็จได้มีการจุดเทียนเสริมดวงชะตาซึ่งในเทียนนั้นจะบรรจุชื่อวันเดือนปีเกิดของผู้ร่วมพิธีเพื่อเสริมความปังเปิดดวงให้สว่างไสวจากนั้นต้อมรชนีกรได้รำศรีวิชัยถวายพระแม่ลักษมีนอกจากนี้แล้วยังมีอ้อยกระท้อนมาร่วมพิธีในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
วันนี้ก็คือมีความศรัทธาต่อองค์พระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันวาล่าลักษมี ซึ่งตามที่ประวัติมาก็คือถ้าใครที่ศรัทธาพระแม่ลักษมี แล้วขอพร พระแม่ลักษมีในวันนี้ ผู้นั้นพระแม่ลักษมีก็จะประทานพรให้ดั่งใจที่เราปรารถนานะคะ นี่คือที่มาของวันนี้นะคะ คือปกติเนี่ยเราทำงานหลายอย่างนะคะ แล้วก็ ขออะไรที่เกี่ยวกับการงานก็ดีหรือเรื่องอื่นๆก็ดี เวลาขอตั้งจิตขอกับต่อองค์พระแม่ลักษมีเนี่ย เราก็จะได้มาทุกครั้ง ก็เลยทำให้เป็นต้นเหตุของความศรัทธา มีกิจกรรมก็เนี่ยจุดเทียนนะคะ จุด ซึ่งจุดเทียนเนี่ยปกติเนี่ยเราจุดกัน เดือนละครั้งตามวันที่มันสำคัญตามปฏิทินนะคะ แล้วคราวนี้ก็พอดีวันนี้เนี่ยเป็นวันวาระรัศมีก็เลยชอบพี่ต้อมเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ก็เลยเชิญพี่ต้อมมา มารำในวันนี้ด้วยค่ะ
ดีใจค่ะ ดีใจที่ หนึ่ง คิดถึงด้วย แล้วก็ได้ให้พี่ต้อมมารำด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าต้อมก็นับถือพระแม่ ก็คือสายฮินดูอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นพระแม่ลักษมี พระแม่สุรสวัสดี พระแม่
ค่ะ
ก็ นับถือมาโดยตลอดเหมือนกันค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าก็เวลาขอพรเนาะ เราก็ขอพรแล้วเราก็สำเร็จ
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นสมัยตอนวัยรุ่นก็จะขอความรักเนาะ แต่ตอนเนี้ยมันแก่แล้ว ไม่ได้ขอแล้ว <chuckles> ขอการงาน การเงิน ขอสุขภาพ ส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ คือจุดเทียนเนี่ยเป็นการจุดเทียนขอพรต่อองค์พระแม่ลักษมี ซึ่ง ก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ที่เราเขานับถือเรา เราก็แนะนำว่าที่นี่เราก็เหมือนกับเป็นการต่อ ต่อ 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 ต่อใจต่อความนับถือต่อต่อกัน เราบอกลูกศิษย์เราว่าเรานับถือที่นี่ แล้วเราก็อธิบายเขาว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ตามที่เขาประสงค์ เขาก็ศรัทธาตามเราค่ะ จัดเดือนละครั้งค่ะส่วนใหญ่ที่ผ่านมานะคะ เดือนละครั้งตามวันสำคัญของ ของปฏิทินฮินดูด้วยค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ คืออิงจุดเทียนไว้เป็นหลัก แต่ อ่า อะไรนะ กิจกรรมก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าวันไหน วันนี้วันสำคัญอะไรจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ฝากถึงที่นี่ก็ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะศักดิ์สิทธิ์ทุกทุกทุกที่หมดนะคะทุกสิ่งหมดขึ้นอยู่กับเราปฏิบัติด้วยฝากให้ทุกคนปฏิบัติดีคิดดีประพฤติดีและสิ่งที่ขอพรใดๆเนี่ยสมปรารถนาทุกคนแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็ฝากพี่หนึ่งมือทองนะคะไว้ในใจทุกคน
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะค่ะ